ไปด้วย พึ่ง
ก็ตอนละ มันก่อกันกินหยังกับบ่ฮู้
เอามานี่ คือสำบายแท้ไม่ใช่ยาลาสีละติ <coughs> จะบ่สำ
เลยหวีทักมา
ล่างเอาไปเอา บอกว่า <laughs> นี่ ก็เลยนอนไล่เบิ่งกันนะสนุก พี่น้องเด้อ เดี๋ยวมาตักทายยายจรัสสีเด้อจ้าเด้อ ดีนั่นน่ะ
อ้าวอันพาผ้าแล้วบ่ให้ดอกอันพาที่ลุงเราเซ็นรถมันยังบ่ซัก
ฮ้อนให้เขา ร้อนจะตาย แม่มันเนี่ยแตกปุดๆออก โอ้ขอบคุณค่ะแม่คำผินกำลังรับชม มาแม่กำลังหามะม่วงกินอยู่
บ่ได้ทักมาโทรมา
รับเราสิบ่เนี่ย
อืม สู้ เอาพี่น้องสั่งของมาแกะเบิงพี่น้อง ของมาจุ่มแล้วค่ะอ่ะ เนี่ยน้ำสีบนหลังคาเนี่ย
นอนก็มองเห็นพวกข้าเราต่อ เลียด
ท้องมันนอนได้แม่ อิ่มนะก็ว่าลูกขออิ่มนะ แกะ
โอ้ย หมดกัดแม่ มดแดงกัดแม่มดแดงกัด งาม บุญพึ่งมา กินข้าวกับบ่แซ่บ
ฮะ มัน เติมตัว
ป้านมาหอนแต่พี่น้องเอ้ย แล้วเขาเรียกรังผึ้งอ่ะ เดี๋ยวนั่นไง
มาเห็น
หมดเลย
จังเลยเป็น
ปากกระเปื้อยปากว่าดี มันสิดึงก็สิเลือดออกแล้วล่ะ ไอ้สมองอ่อนโพดอ่อนเกินเนี่ยสิไปอยู่ของใดเจ้าก็สิรอดแต่ละมือนี่ เอาใดสีดน้ำขึ้นซะ ปากกระเปื้อยปากว่าดี มันสิดึงก็สิเลือดออกแล้วล่ะ ที่ กำลังรับชม ขอบคุณมากนะคะ เดี๋ยวเหยียดแอว
น้ำแข็งอยู่ในนี่ต้องกินน้ำแข็งน้ำพี่น้อง
ต้องถือแม่คุณ มันห่อน ว่าเป็นหนาวเด้ หาน้ำมาจุ่ม โอ้ แม่มันเนี่ยแตกปุดๆออก ปากกระเปื้อยปากว่าดี มันสิดึงก็สิเลือดออกแล้วล่ะ ดีนั่นน่ะ
อ้าวอันพาผ้าแล้วบ่ให้ดอกอันผ้าที่ลุงดอกเซ็นรถมันยังบ่ซัก
โอ้ย มดกัดแม่ มดแดงกัดแม่มดแดงกัด รังผึ้ง
กินมะม่วงไหมเนี่ย
ยังก่ออยู่มีอยู่เอาก่อมันยังไง คนนอนสุมืออย่ามาสั่งมาบังอาจนอนก่อนคนจะหมดนี่ฮะ
รู้จักรักหรือเปล่า เลยหวีทักมา